รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการธรรมะยามเช้า วิถีไทยวิถีพุทธ กลับมาพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำ ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ ท่านผู้ชมคะสำหรับวันนี้ทางรายการยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ศาสนาพุทธในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่นั้น ได้เข้ามาสู่ดินแดนแห่งนี้ทั้งแบบมหายานจากจีนและแบบเถรวาทสืบมาตั้งแต่อาณาจักรหริภุญชัย ส่งต่อมาในสมัยล้านนา มีการศึกษาเรียนรู้และสืบทอดพระพุทธศาสนา แม้ว่าบางครั้งจะอยู่ในการปกครองของพม่า แต่ก็มีการสืบสานพระพุทธศาสนาเรื่อยมา แต่การนับถือพระพุทธศาสนาของชาวล้านนานั้นก็ยังเป็นการผสมผสานกับความเชื่อของท้องถิ่น เช่น ความเชื่อในเรื่องผี ไสยศาสตร์ และวิญญาณร่วมด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ทางรายการพาท่านผู้ชมมาดู วัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ วัดนี้ก็คือ วัดพระธาตุดอยสะเก็ดค่ะ วัดพระธาตุดอยสะเก็ดเป็นวัดเก่าแก่สร้างมาตั้งแต่พุทธศักราช 2155 เรามาฟังประวัติและตำนานตามที่ได้บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์จากท่านพระโพธิรังสี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสะเก็ด เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดกันนะคะ
วัดพระธาตุดอยสะเก็ดแห่งนี้ตามประวัติที่จารึกบันทึกไว้ว่า สมัยเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์ ทรงมีพุทธญาณ อย่างรู้ว่าประเทศไทย หรือสุวรรณภูมิของเรา จะเป็นที่ประดิษฐานพุทธศาสนา ที่เจริญรุ่งเรืองในอนาคต จึงได้ทรงเสด็จมาปรากฏหน้าที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดแห่งนี้ในเช้าวันหนึ่ง ได้ทรงเปล่งฉัพพรรณรังสี ก็คือรัศมี6ประการ จากพระวรกายของพระองค์ ห่างจากตรงนี้ไปประมาณสัก1 กิโลเศษได้มีสระใหญ่ หนองบัวกว้างใหญ่ลึกเป็นที่อาศัยของพญานาคพอพญานาคในทัศนการเห็นฉัพพรรณรังสีของพระพุทธเจ้า ก็เกิดความเลื่อมใส แปลงกาย นำเอาดอกบัวขึ้นมาถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงประทานพระเกศาธาตุ ให้พญานาคทั้งคู่ที่แปลงกายเป็นชายหนุ่มหญิงสาวนำเอาดอกบัวมาถวาย พญานาคทั้งคู่จึงได้นำเอาดอกบัว บรรจุไว้ในกระบอกไม้ไผ่ทอง แล้วนำเอาก้อนหิน มาก่อเป็นรูปเจดีย์ ไว้ที่บนเขาลูกนี้ ต่อมาไม่นานได้มี ชาวบ้านได้ขึ้นมาหาของป่าก็ได้มาทัศนาการเห็นก้อนหินก่อกันเป็นเจดีย์ เมื่อกลับไปถึงบ้านตอนกลางคืนก็ได้มีนิมิต ฝันมีคนมาบอกว่า รูปก้อนหินที่ก่อเป็นเจดีย์นั้น เป็นที่ประดิษฐาน พระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าต่อมาได้มีพระเถระรูปหนึ่งชื่อว่าครูบาเก๋ ท่านจาริกธุดงค์มาปรากฏอยู่ บริเวณใกล้เคียง แล้วท่านก็ขึ้นมาทำสมาธิปฏิบัติกรรมฐานณที่บนเขาแห่งนี้ ท่านก็ได้ มีทัศนญาณทราบว่า สถานที่นี่หรือ ก้อนหินที่ก่อกันเป็นเจดีย์นี้เป็นที่บรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า ตอนเช้าวันรุ่งขึ้นไปบิณฑบาตจึงได้เล่าให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ญาติโยมก็บอกว่าคนที่นี่ก็ฝันเช่นเดียวกัน ก็เลยพากันขึ้นมานำเอา ก้อนหินมาก่อเป็นเจดีย์ขึ้น แล้วพากันมาแผ้วถาง สร้างเป็น ที่ปฏิบัติธรรม ปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นที่พักสงฆ์ หรือสำนักสงฆ์ก็ว่าได้ต่อมาเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองสมัยรัชกาลที่ 5 มีการตั้ง เป็นแขวง ก็จึงตั้ง บริเวณแถบนี้ขึ้นว่าแขวงดอยสระเกต หรือเส้นเกต แต่ชาวเหนือมักจะพูดกันสั้นๆซึ่งเป็นคำเพี้ยนว่าสะเก็ดสะเก็ด ฉะนั้น ภูเขาแห่งนี้จึงได้รับขนานนามว่าดอยสะเก็ด แม้จะไม่มี ศาสนวัตถุ ที่ใหญ่โต แต่ก็เป็นวัดเล็กๆเป็นศูนย์รวมใจของประชาชนคนดอยสะเก็ดในเทศกาลสำคัญเช่นวันวิสาขบูชา หรือว่าวันเดือนแปดเป็งของทางเหนือ คนดอยสะเก็ดก็จะขึ้นมาปฏิบัติธรรมและ นำเอาน้ำอบน้ำหอม มาสงเจดีย์ แห่งนี้ โดยชาวบ้านก็พากันเอาก้อนหินเอาปูนสมัยโบราณ มาก่อเป็นเจดีย์ขึ้น
ส่วนในเรื่องปูชนียวัตถุโบราณเก่าแก่ล้ำค่าของวัดพระธาตุดอยสะเก็ดก็มีมากค่ะ เราให้พระโพธิรังสีเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
วัดนี้มีความสำคัญ และสถานที่สำคัญ อยู่หลายจุด จุดแรกก็คือเจดีย์พระเกศาธาตุซึ่ง ได้มีคุณโยมธีรศักดิ์พระโรสถาพร ฐานบดีผู้มีกุศลศรัทธา ได้มาสร้างเจดีย์ครอบเจดีย์องค์เก่า และได้รับความ อนุเคราะห์จากคุณพิชิตธีรชัยไพศาลบริษัทวินเทอมจำกัดจังหวัดระยอง พร้อมด้วยคุณโยมธีรศักดิ์พระโรสถาพรได้หุ้มแผ่นทองแผ่นเงินแต่ก็ไม่ใช่เงินแท้เป็นเงินแบบนิกเกิลก็จึงเรียกว่าเป็นเจดีย์เงินเจดีย์ทอง และสถานที่นี้มีความสำคัญเป็นวิหารจตุรมุขเป็นสิ่งที่ แสดงเห็นว่า พุทธบริษัททั้งสี่ เราเปิดกว้างให้ได้มา บำเพ็ญคุณงามความดีร่วมกัน ในวิหารจตุรมุขก็ได้วาดภาพปริศนาธรรม ซึ่งอาจจะไม่มีที่ไหน ในประเทศไทยก็ว่าได้เอาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเขียนให้เป็นรูปภาพฝาผนังซึ่ง ได้ตั้งชื่อว่าภูมิปัญญาฝาผนังได้นำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาตีให้เป็น รูปธรรมและให้มองซึ้ง ทะลุมิติ ในหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์จะมีสองต้น ต้นหนึ่งก็คือต้นที่เป็นหน่อเนื้อมาจากประเทศอินเดีย ต้นหนึ่งเป็นหน่อเนื้อมาจากประเทศศรีลังกา ซึ่งสองต้นนี้ ได้รับพระเมตตาจากองค์สมเด็จพระสังฆราชในครั้งนั้นได้เสด็จมาเป็นองค์ประธานและได้ทรงปลูกต้น ที่ได้อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียหน่อเนื้อมาจากพุทธคยา และอีกต้นหนึ่งได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระสังฆนายกะ คือสมเด็จพระสังฆราชของประเทศศรีลังกาก็ได้เสด็จมา ทรงปลูกด้วยพระองค์เองในส่วนของการบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้น ทุกๆปี เราก็จะมีประเพณี ที่จะเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้ นั่นคือประเพณีแห่นมสดรถถวายต้นศรีมหาโพธิ์พร้อมๆกับการอัญเชิญน้ำส่งพระราชทาน ถวายแด่องค์เจดีย์พระเกศาธาตุในวันวิสาขบูชาของทุกๆปี และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็เป็นประจำทุกๆปีนั่นคือประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะด้วยความที่เป็นวัดอยู่บนเชิงเขามีเชิงบันไดนาคลงไป เราก็จะจำลองเหมือน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็จะมีแสงสีเสียงและผู้คนก็จะมีการมาร่วมทำบุญตักบาตรมากมาย ในวันเทโวโรหณะหรือวันพระเจ้าเปิดโลกทุกๆปีขอเจริญพร
และปัจจุบันขณะนี้ก็ได้สร้าง พระพุทธมหาจักรพรรดิ หรือพระพุทธมหาเศรษฐี9 ล้านโกฏประดิษฐานบนยอดดอยเขาม่อนถ้ำซึ่งพระองค์นี้ สร้างโดยโลหะเป็นพระพุทธมหาเศรษฐีหรือพระพุทธมหาจักรพรรดิเพื่อเป็นการเทิดทูนเกียรติคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงแสดงพุทธปาฏิหาริย์โปรดพญาชมพูบดี ให้เข้าถึงซึ่งพุทธธรรมและน้อมนำอานิสงส์แห่งคุณงามความดีสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ ถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษาและที่จะทรงครองสิริราชครบ 70 ปี ในปีพุทธศักราช 2559 นี้ด้วย วัดเป็นบุญญาเขตวิเศษสถาน เป็นทิพย์วิมานของหมู่ประชา อาตมาภาพ จึงตั้งใจอย่างยิ่ง ว่าหนึ่งวัดที่นี่ต้องเป็นสถานที่ มิใช่เพียงมากราบไหว้บูชาอย่างเดียว เมื่อเข้ามาวัดนอกจากจะได้กราบได้ไหว้เป็นบุญแก่จิตแก่ใจแล้วจะต้องได้รับ ความรู้ ด้านภูมิปัญญาและประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนา ให้สาธุชน และอนุชนรุ่นหลังได้ศึกษานำไปปฏิบัติสืบต่อไป
สำหรับรอยพระพุทธบาทของวัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวง เพิ่งค้นพบเมื่อวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 นี้เองนะคะ มีสภาพสมบูรณ์มาก มีขนาดประมาณ 9 นิ้ว กว้างราว 4-5 นิ้ว ในเนื้อแผ่นหินติดกับพื้น โดยได้สร้างมณฑป4เสา มีหลังคาครอบไว้และมีกระจกปิดเอาไว้ด้วย ซึ่งทุกวันนี้ก็มีผู้คนมากราบไหว้กันอย่างไม่ขาดสายค่ะ
และได้ปรับปรุงเสนาสนะอีกหลายอย่าง พร้อมด้วยเป็นสำนักเรียน พระปริยัติธรรมแผนกบาลีนักธรรม นอกนั้นแล้วยังมีการส่งเสริมการศึกษาพุทธศาสนาพระอาทิตย์วัดก็ได้เปิดเป็นมหาวิทยาลัยชีวิตเรียนตั้งแต่ระดับปริญญาตรีปริญญาโท มีนักศึกษาเรียนอยู่ เกือบ300ท่านและขณะนี้ได้เปิดเป็นโรงเรียนชลาบาลวุฒิวิทยาลัย โดยรวบรวมผู้สูงอายุมาร่วมกิจกรรมและมีการมอบวุฒิบัตรโดยได้รับความเมตตาจากรองเลขาธิการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้มาประกาศนียบัตรเราก็จัดให้เหมือนกับการรับปริญญาของมหาวิทยาลัยซึ่งเรียกว่าบัณฑิตปัจฉิมวัย มีนักศึกษาอยู่ 423 คนณ ปัจจุบันนี้
ผู้สูงอายุเมื่อเกษียณแล้วก็ดีหรืออยู่บ้านเฉยๆก็ดีก็จะมีโรคซึมเศร้าบ้างเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆที่จะทำให้ผู้สูงอายุนั้น มีความสุข เวลากลับไปก็คิดถึงกันหรือมาร่วมกิจกรรมก็นำสิ่งที่ได้รับรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอยู่กับลูกหลานอย่างมีคุณค่าสามารถที่จะสั่งสอนลูกหลาน แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีของลูกหลานได้ก็จึงจัดกิจกรรมโรงเรียนชราบาลวุฒิวิทยาลัยก็ได้ให้ธรรมะ โดยนิมนต์พระนักเทศก็ดีพระผู้มีทรงความรู้ก็ดี มาเทศให้ธรรมะ ในการดำเนินชีวิตประจำวันให้เป็นกำลังใจขอเจริญพร
คือโครงการโรงเรียนชาลบาลเนี่ย เราเปิดมาตั้งแต่ปี 56 นะฮะ คือผมก็นำแนวคิดของหลวงพ่อพระเดชพระคุณ พ่อโพธิ์รังสีเจ้าคณะอำเภอ ซึ่งท่านได้กล่าวกับผมว่าอยากให้ผู้สูงอายุนะครับได้มีกิจกรรมนะฮะแล้วก็ท่านก็บอกว่าทำบุญ อย่างบะเต้าทำให้คนเฒ่ามีความสุขนะครับแล้วก็เอาแนวคิดที่มาแปลงว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ ผู้สูงอายุนะฮะได้มีกิจกรรมร่วมกัน ก็เลยมีแนวคิดจัดตั้งโรงเรียน เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุใช้ชื่อว่าโรงเรียนชลาบาลวุฒิวิทยาลัยนะครับก็เปิดครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2516 นะครับ ปีนี้สมัครมาเรียน 413 คน แต่มาเรียนจริงๆก็ประมาณทั้ง300 คนเพราะว่าบางคนก็ติดภารกิจอะไรด้วยนะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้ลูกหลานนะฮะ สนับสนุนอยากให้ทาง ผู้สูงอายุทางพ่ออุ้ยแม่อุ้ยได้มาเรียนตรงนี้นะครับเพราะว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยมันต่างคนต่างอยู่นะฮะสถาบันครอบครัวเนี่ยเริ่มห่างเหินกัน วันที่เราแจกประกาศนียบัตรนะฮะปริญญาชีวิตบัณฑิตไปเชียงใหม่จะเห็นว่าครอบครัวลูกหลานเหลนเนี่ยมาแสดงความดีกับยายกับอุ้ยเป็นจำนวนมาก แล้วก็ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มีกิจกรรมได้ทำร่วมกัน เขาอยากฟังพระเทศน์ อยากทำจิตใจให้สงบบั้นปลายชีวิตอยากใช้หลักธรรมของพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน ตรงนี้เป็นโรงเรียนแห่งความสุข พระท่านสอนให้ รู้จักใช้ชีวิตในบั้นปลายว่าควรจะทำอะไรบ้าง โดยอาศัย บวรร่วมกันนะครับ วัดต้องเป็นหลักในการที่ ท้องถิ่นต่างๆ ที่จะทำอะไรต่างๆที่ทำอะไรเกี่ยวกับผู้สูงอายุต่างๆเนี่ยฉะนั้น วัดจะเป็นสถานที่ที่ผู้นำผู้บริหารต่างๆท้องถิ่นต่างๆควรจะเอาใจใส่แล้วเข้าไปปรึกษาหารือนะครับ แล้วก็ให้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับผม
ในเมื่อโรงเรียนชลบาลตั้งแล้ว นี่หมู่พวกแม่เขานี่ก็ได้อู้กันว่าปากันมาโรงเรียนที่มาที่เปิดโรงเรียนชลบาลนี่ผู้สูงอายุจะมีความสุขมันมีภาวะซึมเศร้า มาเข้าโรงเรียนชลบาลได้ฟังธรรมะนี่ท่านพระเปิ้นได้ชี้แจง ก็งูว่าบางคนผู้สูงอายุบางคนเนี่ยบ่เคยเข้าวัดเลยเปิ้นก็เข้าวัดเนี่ยบ่เคยตักบาตรเปิ้นก็มาตักบาตรแล้วมีความสุขเนี่ยเจ้า
วันไหนโรงเรียนปิดครับมันง่อมมันเหงาเลยนะครับเรามารวมกันนี่มันก็สบายใจนะครับทำให้ผู้สูงอายุเราร่าเริงแจ่มใสนะครับ
ท่านผู้ชมคะ วัดพระธาตุดอยสะเก็ดถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน เป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นที่พึ่ง เป็นแหล่งศึกษาสำหรับการเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนา ส่วนพระสงฆ์โดยเฉพาะท่านเจ้าอาวาส ท่านเป็นผู้นำทางจิตใจ เป็นศูนย์รวมแห่งความเคารพเชื่อถือ และการร่วมมือให้เกิดความสามัคคีและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของชุมชนค่ะ ดังนั้น วัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวง จึงเป็นวัดที่มีผลงานดีเด่นของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เราต้องยอมรับว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตก็ดี หรือขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ย ส่วนมากจะอยู่ในวัด ซึ่งเราละเลยเรามองไม่เห็นคุณค่าของวัด ซึ่งเป็นแหล่งอนุรักษ์จริงๆเราเอาวัฒนธรรมประเพณีออกไปจากวัด แล้วก็ไปทำนอกเรื่องนอกราวแล้วก็วัฒนธรรมประเพณีนี้ก็ผิดเพี้ยนไปบ้างอย่างที่เราเห็น แม้กระทั่งกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมงานขึ้นปีใหม่งานสงกรานต์ก็ดีกิจกรรมประเพณีลอยกระทงก็ดีหรือเรียกว่ายี่เป็ง มันผิดเพี้ยนไปเพราะว่าผู้ที่ให้แนววิธีการที่ถูกต้องแล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีเนี่ยอยู่ใน ชุมชนหรืออยู่ในวัดจะส่วนมาก พอเอาออกจากวัดปั๊บมีการจัดดำเนินการโดยออแกไนซ์ก็ดี หรือผู้ที่ไม่มีความรู้อย่างแท้จริงเนี่ยทำให้กิจกรรมเหล่านี้นะครับหมดคุณค่าขาดความสง่างามวัฒนธรรมเนี่ยสิ่งที่ดีงามของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจึงค่อยๆเลือนหายไป ที่น่ากลัวที่สุดปัจจุบันนี้ วัดน่าจะเป็นสถานที่ในการอนุรักษ์เรื่องของภาษา ที่เราเรียกว่าภาษาถิ่นภาษาเมืองเนี่ย มันหายไปหมด ปัจจุบันนี้การพูดภาษาที่เป็นภาษาสละสลวยที่สุด แล้วก็คนอยากมาเยี่ยมเยียนเชียงใหม่มากที่สุดคือการอู้คำเมือง มันหายไป เราเองเนี่ยก็พยายามที่จะดึงสิ่งเหล่านี้เข้ามาในวัด ซึ่งวัดเราก็เป็นศูนย์กลางเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน หลายๆ วัดในอำเภอสันกำแพง มีการเปิดศูนย์ทุกวันอาทิตย์นะครับ เราเรียกว่าการเรียนรู้ภาษาคำเมืองพร้อมกับการพูดไป เพื่ออนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ให้เกิดอยู่ และให้คงอยู่ เราจะเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราจะขาดวัดไม่ได้เลย ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของเรา เป็นวิถีไทย ซึ่งคนไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะหนีพ้นจากคำว่าวัด นะครับ ผมอยากจะให้ พวกเรา แล้วก็ลูกหลานแม้กระทั่งจะเป็นคนไทยในภาคไหนก็แล้วแต่ หันมาช่วยกันทำนุบำรุงพุทธศาสนา โดยการดูแลวัดเป็นเรื่องแรก ต่อจากนั้นดูแลพระภิกษุสงฆ์ ให้ท่านได้เข้าใจบทบาทหน้าที่ของท่าน สิ่งต่างๆที่กระทบกับประเทศไทยในปัจจุบันนี้ก็คงจะจางหายไปเองนะครับ
สำหรับวันนี้ลากันด้วยธรรมะที่พระโพธิรังสีได้เมตตามอบให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการวิถีไทยวิถีพุทธนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เจริญพร วันนี้อาตมาภาพก็จะได้อัญเชิญธรรมอันบวรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามี5ข้อเรียกว่า เบญจวรธรรม ประการที่1ในยุคปัจจุบันวันนี้ คนเราส่วนมากจะคิดในแง่ลบ พบอะไร จะดีก็ตามไม่ดีก็ตาม จะคิดในสิ่งตรงกันข้าม คิดอย่างไม่สร้างสรรค์ทิฏฐิสามัญญตา คือแตกแยกกันในด้านความคิด ถ้าทุกคนมองเห็นอะไร ฟังอะไร รู้อะไร แล้วมาคิด ในแง่บวก ก็จะ มีสิ่งดีงามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คิดดี แล้วก็พูดดี แล้วก็ทำดี จึงจะเป็นสีแก่ตัวเองและสังคม ประเทศชาติยิ่งขึ้นไป ประการที่สอง มาร่วมกันผนวกความสามัคคี ความสามัคคีแปลว่าความพร้อมเพรียง กายสามัคคี ความพร้อมเพรียงในทางกาย วาจายะสามัคคีความพร้อมเพรียงในทางคำพูดคำจา ต่างๆนานาที่ดีงาม จิตตสามัคคีความพร้อมเพรียงในด้านจิตใจถ้าเรามีความสมานฉันท์ปรองดองจะพูดอะไรจะทำอะไรก็ประกอบไปด้วยหลักธรรม ทั้ง4ประการคือประการที่1เอื้อเฟื้ออารี ประการที่2วจีไพเราะประการที่3สงเคราะห์ ปวงชน ประการที่4วางตนเหมาะสมเมื่อเรายึดถือหลักธรรมทั้ง4ประการ ก็เป็นการผนวกความสามัคคีรู้จักการแบ่งปันเอื้อเฟื้ออารีต่อกันและกัน การแบ่งปันเป็นสิ่งที่ทำให้ สมานน้ำจิตน้ำใจต่อกันและกัน ประการที่3จงรักภักดีต่อชาติศาสนามหากษัตริย์ทั้ง3เป็นสถาบันหลักเป็นศูนย์รวมใจของประชาชนคนไทย ชาติเราต้องร่วมกันรักษา ศาสนาเราต้องศึกษาและนำไปประพฤติปฏิบัติ สถาบันมหากษัตริย์เราจะต้องร่วมกันจงรักภักดี เพราะ3สถาบันนี้เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติประการต่อไป เป็นผู้ยึดมั่น ในกฎกติกา กฎกติกาใดๆว่าจะเป็นกฎหมายบ้านเมืองกฎสังคมและกฎชุมชนถ้าเราทุกคนเคารพนำไปประพฤติปฏิบัติความเดือดร้อนวุ่นวายก็ไม่เกิดขึ้นเพราะเราไม่ได้แหกกฎ แบบเสมือนรถ ที่ไม่แหกออกข้างถนน วิ่งตามกฎจราจร รถก็ไม่ชนเดินทางปลอดภัยฉันใดก็ฉันนั้นประการสุดท้าย คือสร้างสรรค์พัฒนาอย่างมีวิสัยทัศน์ ภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าวิชั่น มองกว้างเห็นไกลไปให้ถึง ถ้าเรา จะทำอะไรจะสร้างสรรค์อะไรที่ดีงาม เรามองให้กว้าง เห็นให้ไกล ไปให้ถึง ก็จะสามารถนำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่ตนเองสังคมประเทศชาติ และนำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่โลกใบนี้ได้ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนไว้ว่านิสัมมะ กระนังไสโย ใคร่ควรให้ดีก่อนแล้ว ลงมือทำเป็นสิ่งประเสริฐสุด อันนี้ก็ขอฝาก หลักธรรม ดังกล่าวแล้ว คือเบญจวรธรรม ให้แก่ท่านทั้งหลาย นำไปคัดสรรแล้ว นำไปพิจารณา เป็นโยนิโสมนสิการ บันทึกลำลึกไว้ในใจเป็นธรรมานุสติ เพื่อสร้างสรรค์ความดีงามสืบต่อไปก็ขอ อำนาจแห่งพระศรีรัตนตรัย และพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพได้ประทานพรอันประเสริฐให้บังเกิดเป็นสิริมงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวรรณะสุขะพละโดยทั่วกันทุกทุกท่านด้วยเทอญ